มื้อนี้ประมาณ หกเจ็ดร้อยคนน่ะเนาะ เวียนเทียนน่ะ คงสิได้อยู่ดอก ประมาณนี้ล่ะ หลายเติบพอสมควรอยู่ อันนี้เอิ้นว่า ความเจริญ ความเจริญของศาสนา มีหมดเด้ ผู้เฒ่ารุ่นย่างไปบ่ไหวก็มี ผู้เฒ่ารุ่นย่างไปบ่ไหวก็มี นั่งเฝ้าศาลา เด็กน้อยตั้งแต่เกิดใหม่ๆเพิ่นมันมันแหม คันว่ามาวัดแล้วก็มัน ธรรมดาก็บ่มันจักเที่ยแต่เป็นเด็กน้อยก็บ่มันไปวัดนะ อันนี้เขามัน เด็กน้อยมัน อันนี้แหละ คันมาแล้วมันม่วน มันมีหม่องแล่นเล่นเขา ได้ธรรมชาติเด็กน้อย แตกแซวๆทั้งผู้เฒ่าทั้งเด็กน้อยทั้งผู้ใหญ่ นี่วัดเป็นจั่งซั้นล่ะ มันเป็นสถานที่ รื่นเริงบันเทิง วัดน่ะเป็นรมณียสถานเพิ่นว่า คำว่ารมณียสถานแปลว่าสถานที่อันน่ารื่นรมย์ ขนาดเด็กน้อยมันก็ยังรื่นรมย์แล้วมันม่วนในใจมัน ฮอดวันศีลมาบ่พามันมาบ่ได้แล้วมันไห้ มันขัด ในบ้านพุ่นต้องพามันออกมา บ่มาบ่ได้ <laughs> มันเคยมาล่ะ มันก็มีความสุขของมันน่ะมานอนซื่อๆมันก็เอา บางคนมันก็อยู่สวดมนต์นำได้ เนี่ย เห็นว่า จิตใจมันเจริญขึ้น หาเสือกมาผูกอีกก็ได้เด้ออันสายต้องแต่งมันพอบ่ อันบ่มีไปเอาทางปูนทางหม่องจัดขันดอกไม้เพิ่นมีไว้อยู่ สายน่ะ เฮาไปเอานำเพิ่นมา ยายอีก <coughs> เนี่ยหลายอยู่ มื้อนี้เป็นมื้อออกพรรษา เมื่อถึงฤดูกาล พระภิกษุสงฆ์จำพรรษาครบไตรมาสสามเดือน ปลายฤดูฝนแล้ว ถึงปลายฤดูฝน เพิ่นเอิ้นว่าออกพรรษา เฮาก็พากันมาผู้ลางคนก็มาแต่มื้อเข้ากับมื้อออก <laughs> บ่ได้มาสู่ศีลเด้ เออมาแต่ศีลเข้ากับศีลออกก็มี ว่ามีภาระหลาย นี่ล่ะคฤหัสถ์ฆราวาสเพิ่นว่าพหุ <coughs> กลานิยาพหุกิจจามายัง มีกิจมากมีภาระมาก มันมีกิจกรรมหลายอย่างสำหรับฆราวาส มีโอกาสยามใดเฮาก็มายามนั้น หาโอกาสให้เจ้าของ ซึ่งมื้อนี้ล่ะก็ม่วนเด้ล่ะเวียนเทียนน่ะ สวดอิติปิโส อยู่ในหั้น เวียนประทักษิณครบสามรอบม่วนอยู่ จิตใจเฮาก็ม่วนอยู่แต่ว่ามันตื่น เขาจูกระโพกมองโกนๆแล้วมันดังแฮง สะเดิดไปอิติปิโสเขาอยู่บ่ถิ่มไม้พร้อมเนาะ สวดไป ที่ดึกไม้ถิ่มหมดแล้วมันตื่นคันคนบ้าจี้เนี่ย หลอน เออ สวดอิติปิโสไป โยนไม้ถิ่มหมดแล้วเขาจูกระโพกใส่เนาะ อันนี้ล่ะน่าปลื้มปิติยินดี นำพวกเฮา ก็จังว่าวัดนี่สร้างขึ้นมาเฮ็ดขึ้นมา ศาลาคือเฮ็ดหลังใหญ่แท้ว่าซั่นก็เห็นบ่ซั่นนี่มันก็ยังเต็มหมด หลังใหญ่ซั่นนี่ก็เต็ม เอิ้นว่ามันเจริญ เฮาบ่มีแนวเสพแนวงั้น เฮามีแต่การฟังเทศน์ฟังธรรมนั่งสมาธิภาวนาปานนั้นก็ยังมีคนมาอยู่เต็มอยู่ ทั้งเด็กน้อยทั้งผู้ใหญ่ เต็มวัดอยู่นี่ล่ะความเจริญของศาสนาเป็นจังซี่ล่ะ ความเจริญรุ่งเรือง ของพระพุทธศาสนาเป็นจังซี่ล่ะ คือจิตใจ ยินดีในธรรมะ นั่นล่ะเอิ้นว่าเจริญน่ะ ใจคนยินดีในข้อประพฤติปฏิบัติ เอิ้นว่าธรรมะเจริญ <coughs> โอ้หลายอยู่ ซุมเมื่อบ้านเราก็มีได้เวียนเทียนแล้วก็เมื่อ มื้อนี้เขาจุดโคมไฟ สิบ่มันสองร้อยอยู่บ่อย่างขี้ลายเนาะ อย่างขี้ลายก็สิมันสองร้อย <laughs> อาจสิหลายกว่านั้นอยู่ จุดโคมไฟกินเวลาเป็นชั่วโมงชั่วโมงพุ่นน่ะ ใช้เวลาหลายอยู่ ตัวสิจุดแล้ว อันนี้เพิ่นเอิ้นประเพณี ตามประทีป จุดเทียน จุดประทีป บูชาพระรัตนตรัย ในบ้านเฮาแตะก่อนมันก็เอาต้นกล้วยมาเฮ็ดฮ้าน ตั้งธูปตั้งเทียนตั้งวางดอกไม้ดอกไหลยามเวียนเทียนแล้ว มาเฮ็ดหอเฮ็ดเฮ็ดหอเฮ็ดโฮงขึ้น ไปถ้าวางดอกไม้ธูปเทียน แต่เก่าแต่โบราณน่ะฮอดยามค่อนสิแจ้ง ฝนก็ตกลงมาทื่นลงมาเพิ่นว่าฝนล้างหางประทีปอ่านี่ล่ะโบราณเพิ่นว่าจั่งซั้นล่ะ อันนี้เพิ่นเป็นตาเซาแล้วล่ะมันท่วมหลายโพด พอเซาแล้วล่ะเซาเดี๋ยวนี้เขาก็บ่ตายดอก เขาเขาแต่บ้านแต่เมืองแถวนี้บ่ตายดอกพอเซาแล้ว มันเริ่มเอาหนาวมาส่งแล้วล่ะอากาศเริ่มหนาว มีความหนาวแล้ว ปกติวัดอื่นทั่วไป มื้อนี้ล่ะเป็นมื้อสุดท้ายของการสวดมนต์ แต่ว่าวัดเฮานี่บ่สุดท้ายเด้ ปกติก็เฮ็ดอยู่แล้วหมดปีหมดชาติ วันธรรมดาก็เฮ็ดอยู่แล้ว ทางวัดเฮาเฮ็ดอยู่แล้ว แต่ว่าการมาร่วมกันหลายๆจังซี่น่ะ มีช่วงตั้งแต่เข้าพรรษาไปจนฮอดมื้อบุญกฐินเฮา จังสิเป็นมื้อสุดท้าย จังสิเป็นมื้อดับเทียนชัยเฮา นะ พรรษาเฮาโดนกว่าหมู่ประมาณสี่เดือน <laughs> พรรษาเฮานะ อยู่ประมาณสี่เดือนนี่ล่ะ ยืดเวลาออกไปจักหน่อย ให้ได้มีการประพฤติปฏิบัติ ผู้ลางคนแต่ละปีมาเนี่ยผู้เฒ่าเพิ่นเสียดาย โอ้ยว่าซั่น พอแล้วกฐินแล้ว บ่ได้มาสวดมนต์วันพระคิดฮอด คิดฮอดวัด เนี่ย มันมานอนซื่อๆก็ยังคิดฮอดอยู่ว่าซั่น <laughs> มานอนเฝ้าหมู่ซื่อๆก็ยังคิดฮอดอยู่ว่าซั่น เออ มานอน นอนภาวนา มันมีประโยชน์หลายเด้ เฮามาอยู่วัดอยู่ว่าน่ะ คือจิตใจมันตื่น จิตใจมันตื่นมันท่วง คือกันกับเฮาไปนอนป่าล่ะ พระนี่ไปนอนป่า จิตใจมันตื่นมันท่วงมันก็บ่หลับ คือตายแล้ว โยมมานอนอยู่วัดก็คือกัน มันนอนอยู่ในศาลานี่ล่ะ มันก็บ่กล้าหลับคัก คันนอนอยู่บ้านก็ปานตายแล้วพู้นแหล้ว จะว่าอวยไปทางไหนนอนตื่นขึ้นมา บางเที่ยขาไปอยู่ทางหัวบ่อนพุ่นนอนควง <laughs> เออ นี่แหละ มันบ่มีสติสตางค์ แต่ว่าคันเฮามานอนอยู่วัดนี่ เฮาพลิกคิงเฮาก็ฮู้โตเฮา นะ นี่คือเอิ้นว่าจิตเฮามันเริ่มตื่นขึ้นมา อันนี้เป็นการภาวนาเด้ นี่เป็นการฝึกฝนอบรมจิตใจเฮา ให้มันตื่น เมื่อยเฮาก็นอน อืม เฮาเมื่อยแล้วเฮานั่งบ่ไหว เฮาก็นอน นอนตั้งสติฟังไป ก็ได้ยินเพิ่นสวดอยู่ ร่างกายก็หลับ แต่ว่าจิตก็ได้ยินเพิ่นสวดอยู่มันก็บ่ไปไส นะ จิตใจมันก็ได้ยินหมด นี่แหละเป็นการฝึกภาวนา บ่แม่นนอนซื่อๆเด้ เฮามาอยู่วัดจังซี่ก็ได้ประโยชน์นะ เพราะภาวนา นอนภาวนา ก็เป็นประโยชน์อยู่คือกัน นี่แหละเป็นสิ่งสำคัญ ศาสนาเนี่ย คำว่าศาสนา พุทธศาสนา เพิ่นเอิ้นว่าคำสอน ศาสนาแปลว่าคำสอน พุทธะแปลว่าผู้รู้ พุทธศาสนาแปลว่าคำสอนของท่านผู้รู้ คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คำว่าพระพุทธเจ้าบัดนี้ พระพุทธเจ้าเนี่ยคือ คือ เจ้าชายสิทธัตถะ หราชกุมารเพิ่นบำเพ็ญตนจนสำเร็จเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือเป็นผู้ตรัสรู้เอง นี่คำว่าพระพุทธเจ้าจังพวกเฮานี่ก็เป็นพระพุทธเจ้าได้ คือเป็นอนุพุทธะ คือพุทธะผู้รู้ตามเพิ่นเอิ้นว่าอนุพุทธะ หรือพระพุทธเจ้าน้อยก็ได้ เนี่ยเฮานี่ก็มีสิทธิ์คือกัน ต่างคนต่างก็มีสิทธิ์ จิตใจทุกดวงมีสิทธิ์ที่สิเป็นพระพุทธเจ้าคือกันแต่ว่าบ่แม่นสัมมาสัมพุทธะ เป็นอนุพุทธะ คือผู้ตาม ผู้ตรัสรู้ตามนะ เฮาก็มีโอกาสหมดสุผู้สุคนเพราะฉะนั้นแล้วการที่มาจังซี่น่ะเด็กน้อยก็ดีผู้ใหญ่ก็ดีผู้เฒ่าผู้โถก็ดี มีโอกาสหมดสุผู้สุคน เนี่ยจังเด็กน้อยมันมาจังซี่ล่ะมันตั้งใจฟังบางเทื่อจิตมันสงบง่ายกว่าผู้ใหญ่อีก <coughs> ซุ่มผู้ใหญ่นี่มันมีแล้วแนวคิดหลายเรื่องหลายเล่าสัมปปีแนว แต่ว่าเด็กน้อยมันบ่มีอิหยังหลายบ่มีปัญหาบ่มีภาระของค่าในจิตใจหลายเพราะมันนั่งภาวนาเพราะมันได้คิดว่า ผู้ใหญ่พามันนั่งสมาธิ เบิ่งหันใจเข้าหันใจออกพุทโธพุทโธเด็กน้อยมันจิตสงบ รวมเป็นสมาธิได้ง่ายกว่าผู้ใหญ่อีก เพราะว่าจิตมันบ่มีอารมณ์หลาย มันบ่มีสิ่งที่ค้างๆอยู่ในหันหลายมันก็สามารถชำระจิตใจให้เขาถึงความสงบได้ง่ายกว่าผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่นี่จักมันหยังแหละสัมปปีหมดมือหมดเว้น จิตใจคิดอยู่หั่น อ่าบ่ได้หยุดบ่ได้หย่อนเดี๋ยวก็เรื่องนั้นเดี๋ยวก็เรื่องนี้เดี๋ยวก็มีภาระ ปัญหาทั้งหลายทั้งปวง ค้างคาอยู่ในจิตใจบัดนั่งหลับตาลงไป ปัญหามันเกิดขึ้นมาเต็มไปหมด เนี่ยจิตมันเลยบ่สงบง่าย จิตมันเพลินไปในอารมณ์เพราะฉะนั้นฝึก การฝึกฝนอบรมนี่แหละพระพุทธเจ้าเพิ่นจังว่าดันโตเศรษโถมนุษเสสุว่าซั่น มนุษย์เนี่ยหญิงชายก็ดีเด็กน้อยผู้ใหญ่ผู้เฒ่าผู้โถ ก็ดี ผู้ฝึกตน เป็นผู้ประเสริฐ ผู้ใดฝึกฝนอบรมตนเองคือจิตใจเนี่ยสิกลายเป็นผู้ประเสริฐขึ้นมาในโลกนี้ อย่างพวกเขาเนี่ยแล้วกันพยายามฝึกอยู่นี่ ก็สิเป็นผู้ประเสริฐขึ้นมา ประเสริฐหม่องใด เบื้องแรกเขาเป็นผู้บ่มีศีลเขาก็พยายามมาฝึกฝนอบรมตนโตของเขาให้เป็นผู้มีศีลขึ้นมา เบื้องต่อไป เมื่อศีลเขาพยายามประคับประคองรักษาดีแล้ว จิตใจมันก็คอยสงบระงับลงจากบาป เมื่อบาปบ่ได้กระทำ ทำความสงบจิตใจมันก็สงบเป็นสมาธิได้ง่ายเห็นบ่ใจมันก็ค่อยก้าวไปทีละเล็กทีละน้อยจังซี่เด้เมื่อจิตใจมันค่อยสงบระงับลงไป ดูต่อดูเข้ามันมีกำลังมันอิ่ม ในอารมณ์ทั้งหลายทั้งปวงแล้ว จิตเป็นสมาธิแน่นหนามั่นคง รู้โตอยู่ตลอดเวลาอยู่จังซั่นอันนั้นเพิ่นเอิ้นว่าจิตเป็นสมาธิ ฝึกไปนั่นน่ะตั้งสติ ให้เฮารู้จักว่าทั้งหมด ทั้งมวล ของการที่เฮามาอยู่นี่คือมาตั้งสติ อันนี้เป็นสำคัญ ทั้งหมดทั้งมวลคือเฮามาพยายามตั้งสติสัมปชัญญะ ให้รู้โต อยู่ในปัจจุบันนี้ ให้รู้ใจเฮาอยู่ในปัจจุบันนี้ ให้ให้ ให้ทำความรู้สึกรู้ อยู่ที่รู้ของเฮาในปัจจุบันนี้พยายามประคับประคองอยู่นี่นี่คือเนื้อหาสาระ ทั้งหมดทั้งมวล ที่เฮาพากันมานี่แหละข้อปฏิบัติเพื่อตรงนี้ เป็นสำคัญ ถ้าเฮารู้จักจุดมุ่งหมายของเฮาแล้ว มันก็ง่ายเนี่ยจิตใจเฮามันก็ค่อยเป็นไป จิตใจของเฮามันก็ค่อยลาดค่อยเอียงไป สู่พระนิพพานน่ะมันสิค่อยลาดไปเอียงไป ธรรมะที่ค่อยสุขุมลุ่มลึกไปนำเล็กทีละเล็กทีละน้อยอันนี้แหละเป็นสิ่งสำคัญ ให้เฮาพากัน เฮ็ดเอาให้รู้จักจุดมุ่งหมายของเจ้าของแล้วก็ขนขวายฝึกฝนอบรมตนเองไปเรื่อยๆแล้วสิได้รับผลรับประโยชน์ตามกำลังของข้อประพฤติปฏิบัติของตนของตนเอามื้อนี้เว้าให้ฟังส่ำนี้ล่ะมันดึกแล้ว สมมุติยุติลงแต่เพียงเท่านี้เอาทำพิธีบวชชีพราหมณ์ซะบัดนี้ รักษาศีล สมาทานเอาผู้ใดรักษาเอาศีลแปดได้ก็เอาผู้ใดรักษาเอาห้าได้ก็เอา ตามกำลังของเฮาอย่าไป เกินโตคันเฮาเฮ็ดเกินโตเฮามันก็เป็นโทษคันเฮารักษาบ่ได้เพราะฉะนั้นรักษาได้ห้าก็เอาห้า มันจังเป็นคุณ เอา ตั้งใจสมาทาน ศีลซะเด้อ ไหว้พระรับศีลซะ